สวัสดีครับผม จากกุ๊กเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ ครับ คลิปนี้นะครับผม กจิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผม นะครับ การเลือกสรรนะครับผม เลือกคัด สรรพันธุ์มันสำปะหลังนี่สำคัญคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ การที่เราสิเอามาปลูกเนี่ย สิเอามาปลูกนี่เราต้องคัดสรรพันธุ์ให้ดีนะครับผม ให้ดีแบบใดเนาะพี่น้องบ่แม่นว่า ที่ที่ผมบอกว่าพันธุ์ใดก็ดีคือกันแม่นอยู่แต่ว่า คลิปนี้นะครับ สิมาจำแนกว่า คัดสรรปลูกแยกออกจากกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแยกออกจากกันคือจั่งใดคือ แยกออกจากกันว่าอย่าปลูกติดกัน กะพันธุ์ใดก็ให้ปลูกอยู่นำกันนะครับผม อย่าเอาปลูกมาผสมกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม คลิปนี้นะครับผมแปลงนี้ นะครับผมปลูกมันสำปะหลัง มันที่มีผสมกันหลายพี่น้องผสมกันหลายไปมั่วเลยนะครับผมไปมั่ว เพราะว่าบ่ได้คัดสรรพันธุ์อย่างดีเพราะว่าผมไปซื้อพันธุ์เพิ่นมาก็ ไปตัดเอาท่อนพันธุ์แบบรวมเลยเพราะว่าเพิ่นเป็นมัน เพิ่นก็บอกอยู่ว่ามันมันรวมกันบ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังแหน่จั่งซี้เนาะกระดูกมันมันหายากปานใดนี่ นะครับผมนะครับ ตัวนี้ห้าเดือนแล้วครับพี่น้องครับ มันสำปะหลังตัวนี้ห้าเดือนแล้วนะครับ เบิ่งครับ ตรงนี้นะครับเป็นตรงที่ผสมกันนะครับผมผมก็เลยเอามาเอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งต้นสูงก็สูงขนาดเบิ่ง น้อยก็น้อยเลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็สูงเบิ่งพี่น้องสูงก็สูงไปเลยพุ่นนะ นะครับสูงสูงสูง เนี่ยครับเบิ่ง ตรงเนี่ยสูงนะครับ ตรงปลายนิ้วผมนี่สูงสูงสูงตรงนี้ต่ำนี่ตรงนี้ ต่ำนะครับ นี่ก็คือการคัดสรรพันธุ์นะครับผมที่เขา ต้องแยกนะครับผมนะครับเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์อย่างที่ผมว่านี่ บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มันการเจริญเติบโตบ่คือกันนะครับ แต่ที่ผมบอกว่าต้นเขาสิเร็วกว่านะครับผม ต้นเขาก็สิเร็วกว่าอย่างตอนนี้นะครับผม ก็จำแนกพันธุ์ได้เลยก็คือตัวนี้ที่เป็นเกษตรศาสตร์นี่สูงมากคักเลย เกษตรศาสตร์ เบิ่งติดกันนี่เป็นก้านแดงพี่น้องแปดหนึ่งก้านแดง แคะแกนเลย น้อยเลย น้อยกว่าเขา ก็ บ่แม่นว่าหยังนะมีความเสียหายนะครับมีความเสียหายอยู่ นะเพราะว่า เขาก็สิเจริญเติบโตได้บ่ดี เท่ากันนะครับผม สู้ดีเราปลูกพันธุ์เดียวกัน แบบเดียวกันแถวเดียวกันถ้าถ้ามีพันธุ์มาผสมอยู่ในแปลง เขาต้องแยกออกไปต่างหากนะพี่น้องนะ พันธุ์ของเขาก็คือเลี้ยงกันไว้ต่างหากนะครับผม นะครับเนี่ยอันนี้คือปลูกผสมกันไปนะครับปลูกผสมกันไปเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก้านแดงนี่นะครับเนี่ย ก้านแดงนะครับเนี่ย น้อยเลย น้อย แล้วก็ เนี่ยใหญ่นะครับผมผสม ผสมประสานกันไปเนี่ยเบื้องต้นนี้แห้งคักนะครับก้านแดงต้นเนี่ย บ่ขึ้นเลยเบื้องต้นนี้ โอ้ล่ะครับ บักยางสูงเลยนะครับ นี่ก็คือผลเสียนะครับผลเสียของเขาครับ ผลเสียของเขาก็มีคือเขาสิบ่ เจริญเติบโตได้บ่ค่อยโอเคขนาดใดนะครับ นี่พี่น้องเบิ่ง ลำบ่อวบใหญ่นะครับแต่ว่ามีหัวอยู่พี่น้องมีหัวอยู่แต่ว่า ประสิทธิภาพของหัวบ่สมบูรณ์ดีนะครับผมบ่ใหญ่ดี ตาม ที่เขาสิคิด ตามที่เขาคิดไว้เนาะบ่ใหญ่ดี ก็อีเป็นผลเสีย เป็นผลเสียอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเปรียบเทียบกันนี่ลำแค่แกนน้อยๆเนี่ย พี่น้องเบิ่งลำตรงนี้นี่ คือครับลำต้นที่ใหญ่กว่าเบิ่งสูงแล้ว สูงพร้อม เนี่ยเบิ่งครับเนี่ยแค่แกนน้อยๆอยู่ข้างกันเลยเนี่ย ปลูกติดกันนะครับ นี่ครับ นี่คือผลเสียนะครับผม หัวเขามีอยู่แต่ว่าบ่เต็ม สู่ต้นใหญ่บ่ได้เขาเต็มสมบูรณ์กว่าเนาะ นี่ครับนี่คือการคัดสรรพันธุ์นะครับผม มาปลูกผสม เรา พี่น้องเบิ่งครับมันผสมหลายเติบนะครับผมนี่ของผม มันผสมเกิดผลเสียจังที่ผมว่าเนี่ย เนี่ย สูงๆเนี่ยต้นข้างกันเนี่ยน้อยๆแทนที่มันจะซ้ำกันไปเบิดจังซี่มันมันเนี่ยพี่น้องครับ เนี่ยเกษตรศาสตร์ต้นนี้ เกษตรศาสตร์นี่ นั่นเกษตรศาสตร์นั่นนั่นสั่นนะ แต่ว่าเบื้องตรงตรงที่ขั้นระหว่างเกษตรศาสตร์เบื้องก้านแดงนี่ น้อยๆเนี่ยพี่น้องครับ เนี่ยครับเนี่ย ตัวนี้เกษตรศาสตร์ตัวนี้เกษตรศาสตร์ตัวนี้ก้านแดงเบื้องครับ นี่ถ้าต้นนี้เป็นเกษตรศาสตร์นี่ก็จะซ้ำกันเนาะพี่น้อง นี่คือผลเสียของ ของการปลูก ที่เขาบ่คัดบ่คัดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะต้องคัดท่อนพันธุ์นะครับผม ต้องคัด นะครับผมเห็นแล้ว แล้วพี่น้องก็เอามาแนะนำเนี่ย ก็คือ เห็นได้ชัดเจนว่าอย่างขนาดผมยังบ่บ่เบิ่ง ยังบ่ได้ เอาขุดเบิ่งหัวมันก็รู้เลยแล้วครับผม เนี่ยครับ ลำใหญ่อวบสมบูรณ์นะพี่น้อง กับต้นข้างกันมาเบิ่งแค่แกนเป็นลำน้อยยาวตรงที่รีเลยเนี่ย เบิ่งครับ เนี่ยลำน้อยยาวตรงมากับลำใหญ่ๆเนี่ยข้างกันไปต่อไป ครับผม นี่แหละคือ การ ที่เขาต้อง คัดสรรพันธุ์นะครับผม ปลูกต้องปลูกให้แบบ ให้ได้เนาะพี่น้องเนาะให้ แบบเปะแยกแยกแยกแยะออกจากกันเลยเนาะพี่น้องเนาะแยกออกจากกันเลยนะครับแต่ละสายพันธุ์เพราะว่า อย่างที่ผมว่าสายพันธุ์มันบ่คือกัน มันก็สิบางสายพันธุ์มันสิใหญ่ไว ต้นนะครับใหญ่ไวพอใหญ่ไวปุ๊บเขาก็ แซงขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต้นที่ สายพันธุ์ที่ใหญ่ซ่าเขาก็ไปบ่ทันแล้วนะครับผม เอาไปไว้อยู่นำกัน เขาก็จะไปพร้อมกัน นะครับ ผมก็มาพามาพี่น้องมาแนะนำคลิปตัวนี้ มันตัวนี้ก็จะเป็นมันหาเดือนแล้วพี่น้องครับผม นะครับหาเดือนเต็มแล้วนะครับผม มื้อนี้วันที่สิบเก้านะครับผมผมปลูกวันที่ โอ้มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ เจ็ด สิบแปดมื้อนี้วันที่สิบแปดนะครับ ผมปลูกวันที่สิบเจ็ดนะครับผมมื้อนี้สิบแปดตอนเช้า ก็หาเดือนเต็มเป๊ะนะครับผมสิบเจ็ดพฤษภาปลูกไป แต่ว่าคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่ง ความที่เขาอยู่ใกล้กันมันเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเขาการคัดสรรพันธุ์มันเป็นแบบใด เนี่ยครับสายพันธุ์ที่มันใหญ่ เร็วกว่านะครับผมกับใหญ่ซ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ไว้แล้วก็เวลาเขาปลูกเขาจะได้ เพื่อแบบโอ้บางคนก็ปลูกมั่วกันไปรถรวมกันไปเลยนี่ มันก็มีผลเสียแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีผลเสียแบบนี้นะครับผม นี่ครับแตกต่างเลยนะ นี่ต้นนี้น้อยนี่ต้นข้างกันใหญ่ ละสูงมาคักนะครับ ครับผม ก็ ลองเบิ้งนะครับลองเบิ้ง ลองเปรียบเทียบเบิ้ง ลองเนี่ย ผมเอาผมรูปหัวให้เบิ้งก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กับต้นนี้กับต้นนี้นะครับผมระหว่างต้นนี้ เดี๋ยวเบิ้งกันครับผม นี่ครับผม เอาหอยเบิ้งครับผม ก็ความแตกต่างนี่แตกต่างกันขนาดเลยนะพี่น้อง นะครับผม ความใหญ่ก็สิสูสีอยู่แต่ว่าตัวนี้สิบ่ดก นะครับ ตัวนี้เป็นมัน แปดหนึ่งการแดงนะครับผม นี่คือเขาเจองำมาแต่น้อยเราความสมบูรณ์บ่มีเนาะพี่น้อง นะครับพวกพวกระบบรากนี่ ก็สิออกบ่ดีนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นี่นะครับความใหญ่ ก็สิ สองสี่หก แปดเก้ามีเก้าหัวนะครับผมตัวนี้มีเก้าหัว แต่มาเบิ่งเกษตรศาสตร์ตัวนี้ครับ น้องครับ นะเบิ่งพี่น้อง ดกเต็มข้างใต้ก็มีอีกนะครับ มือสอดเข้าไปกระถึกตำหัวเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวครับ ระบบรากเขาดีเลย เพราะว่าเขาใหญ่ก่อนผลิตอาหารได้ก่อน พอรับอาหาร สูตรปุ๋ยแต่ละโตเขาก็ ดูดเอาไปใส่ได้ก่อน ผลิตอาหารได้ดีกว่านะครับ ตัวได้ตัวสูตรเร่งหัวเร่งต้น เร่งรากมาแต่น้อยเร่งใบมาแต่น้อยเขาก็ ผลิตอาหารได้ก่อนใหญ่ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็งำกันเลยนะครับ นะครับเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ห้าเดือนแล้วนะครับ ห้าเดือนนะครับ ห้าเดือนนี่ก็ถือว่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ดีคือกันแหละแต่ว่า ก็ถือว่าดีอยู่แต่ว่านี่ก็คือคลิปนี้มาบอกพี่น้องนะครับผม ว่าเขาคัดสรร นะครับผม คัดเลือกพันธุ์นะครับผมแยกออก จากกันเพื่อไปปลูกเนาะพี่น้องนะ เนี่ยเกษตรศาสตร์ต้นนี้ไง เราต้นนี้ น้อยๆเนาะโอเคก็เห็นชัดเจนนะครับผม อันนี้ก็บ่แม่นพันธุ์น้อยนะครับผมพันธุ์ที่ต้นน้อยนะครับผมแต่ว่าเจอเกษตรศาสตร์กับ นี่เขาเร็วกว่านะครับผมเขาก็เลย น้อยเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เลยน้อยนะครับ เขาใหญ่กว่าเร็วกว่าเขาสมบูรณ์ได้เร็วกว่านะครับ แต่ถ้าปลูกเป็นพันธุ์เดียวกันอยู่ใกล้กันแบบนี้เนี่ย เขาก็จะไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ต้นใหญ่คือกันพันธุ์แปดหนึ่งก้านแดงเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดเลยแต่ว่า เขาสิช้ากว่านะครับผมหรือ ที่เจอเขางำก้อนนะครับพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่าลักษณะใบมันสำปะหลัง การใหญ่ มันสิบ่คือกันเซลล์เขาสิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ บ่ก็นี่ละพี่น้องเนาะเอาเอาตัวนี้มาฝากพี่น้องนะครับผม นะครับผมถ้าเป็นประโยชน์ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับผมไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ นะครับ ถ้าพี่น้องมีหยังก็สอบถามหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ คอมเมนต์มาได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วน คลิปนี้จากกุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับ